อุดมคติของ ศาสนาพุทธ เถรวาทแบบลังกา โดยอุดมคตินะครับ เท่าที่จับได้ที่มามีบทบาทในสังคมไทย พบในหลักฐานเอกสารนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ในพระไตรปิฎกไม่เกี่ยวกันนะครับ ไอ้นี่คือสิ่งที่พบ ที่เป็นจริงที่ในชีวิตจริง คือหนึ่งยกย่องผู้มีบุญ
ใช่
พุทธเถรวาทแบบลังกา
ยกย่อง
เน้นยกย่องผู้มีบุญ ผู้มีบุญคือผู้ที่ทำบุญไว้มาก เพราะฉะนั้น ใครที่ทำบุญบ้างเป็นผู้มีบุญ และผู้มีบุญเนี่ย เป็นกษัตริย์ได้ นี่คืออุดมคติ ของเถรวาทแบบลังกา เมื่อยกย่องผู้มีบุญก็หมายหมายถึงผู้ที่เป็นสามัญชนและทำบุญ เมื่อมีบุญมาก ก็มีอำนาจมีวาสนามีบารมี เพราะฉะนั้นคนที่ทำบุญน้อย ก็ย่อมไม่มีอำนาจวาสนา ไม่มีบารมี ทั้งหมดเนี่ย มันเท่ากับทำให้คนที่มีบุญน้อยไม่มีอำนาจ ยอมจำนนต่อตนเองว่าตัวเองเนี่ยมีกรรม เรื่องเวรกรรมไง ทำบุญมาน้อยเพราะฉะนั้นจึงยากจนเป็นวณิพกเป็นชาวนา ทั้งหมดเนี่ย มันเป็นเครื่องมือทางการปกครอง ทำให้ ประชากรส่วนใหญ่ ยอมจำนนว่าตัวเองเนี่ยทำบุญมาน้อย ไม่ใช่เพราะเหตุอื่น ไม่เพราะไม่ใช่เพราะเศรษฐกิจการเมือง มันจะไม่โทษ ชนชั้นนำชนชั้นปกครอง นี่เถรวาทเนี่ยจากลังกาเนี่ย เข้ามาถึงดินแดนที่เป็นประเทศไทย โดยผ่านทางเมืองมอญ ผ่านทางเมืองมอญนะครับไม่ไม่ใช่อยู่ๆขึ้นมาถึงไทยเลยไม่ใช่ผ่านมาทางเมืองมอญ โดยเฉพาะที่ชื่อเมืองพันเมืองพันเนี่ยอยู่ในเมืองมอตมะ เขตมอตมะ โดยภาพรวมเนี่ยพูดอย่างเงี้ยเราส่วนใหญ่นึกไม่ออกว่ามันอยู่ตรงไหนอ่ะพูดง่ายๆนะ หงสาวดี ราชาธิราช มักกะโทนั่นแหละอยู่แถวๆนั้นแหละ
มักกะโท
เรียกง่ายๆว่าพม่าทางด้านใต้ ใกล้ทะเลชายทะเล ผมไม่เคยไปนะครับแต่เขาว่าออกไปทางด่านเจดีย์สามองค์แถวเมืองกาญเนี่ยไปไม่นานก็ถึง นี่แหละครับเมืองพัน นครพันในจารึก เข้ามาถึงไทยแผ่เข้ามาถึงไทยเนี่ย โดยเฉลี่ยนะนี่ชื่อในพงไอชื่อในตำนานประมาณพศพันหกร้อย เหตุการณ์ในพงศาวดารเหนือในตำนานเขาจะบอกว่าสมัยพระเจ้าอนุรุตจากพม่าเนี่ยยกทัพมาตี อรสา คืออโยธยา นี่ภาษาพงศาวดารภาษาตำนาน จริงเท็จไม่รู้แต่นักโบราณคดีเขาไม่เชื่อ ขณะที่นักโบราณคดีไม่เชื่อสมเด็จกรมพระยาดำรงทรงอ้างไว้ในตำนานพระพุทธเจดีย์ตลอดเวลา ว่าสมัยอนุรุตมาตีเมืองอโยธยาหรือตีโร กิจภูมิศักดิ์เนี่ยใช้เรื่องนี้อ้างไว้บ่อยๆในโดยเฉพาะอธิบายเรื่องขอมความเป็นมาของขอมนะครับ
อืม
สรุปว่า เถรวาทแบบลังกา จะแพร่เข้ามาผ่านเมืองมอญเข้ามาถึงลุ่มน้ำเจ้าพระยา ตีซะว่าหลังพศหนึ่งพันหกร้อยโดยประมาณนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นมาถึงประมาณพศหนึ่งพันเจ็ดร้อย ลงหลักปักฐานแล้วที่อโยธยามามาก่อนแล้วแต่ลงหลักปักฐานชัดเจน ที่อโยธยา แต่คำว่าลงหลักปักฐานไม่ได้หมายความว่ามั่นคงนะ เลย ต้องสร้างความมั่นคงด้วยวิธีทางใดทางหนึ่งเป็นวิธีทางใดทางหนึ่งโดยผ่าน พฤติกรรมทางวัฒนธรรม ความเคลื่อนไหวทางวัฒนธรรมนะครับ เท่าที่เห็นชัดๆขณะนี้ ก็คือผ่านเรื่องราวในศิลาจารึกหลักที่สองวัดศรีชุม
โอ้
เราจะพบว่า เริ่มต้นเนี่ย จารึก ของมหาเถรศรีศรัทธาเนี่ย อ้างความชอบธรรมหลายอย่างหนึ่งความชอบธรรมในการเป็นเจ้านายโดยกำเนิดก็คือเป็นหลานปู่ศรีนวนำถมเป็นหลานลุงผาเมือง เป็นลูกเจ้านายชื่อคำแหงพระรามพ่อเขาเป็นคำแหงพระรามนะครับ
อืม
สองเป็นขุนศึกเป็นนักรบรบชนะนับไม่ถ้วน อย่างน้อยที่สุดเนี่ย พระเจ้าเลอไทยทรงรับรู้และชื่นชมสาม มหาเถรบวชที่ปราสาทวัดพนมวัน ซึ่งเข้าใจว่าจะเป็น พุทธสถานสำคัญมากของเมืองราช เมืองราชซึ่งมีบทบาทผาเมืองมีบทบาทในการสร้างอโยธยาและรับ พุทธเถรวาทเข้ามานะครับ สี่ สร้างโลกศักดิ์สิทธิ์อันสูงสุดก็คือไปลังกา
อืม
เป็นเรื่องสำคัญยิ่งใหญ่ ห้าแสวงบุญ ดินแดนการเมือง ดูนะครับจากเมืองราชคือที่นครราชสีมา บูรณะพระมหาธาตุหลวงที่ละโว แล้วก็แสวงบุญ ไปสุโขทัยศรีสัชนาลัยเมืองฝางคือเมืองอุตรดิตถ์ทุกวันนี้เมืองแพร่เมืองลำพูนเมืองตาก
อืม
เมืองเชียงทองก็อยู่ที่เขตจังหวัดตากนั่นแหละแล้วออกเมืองฉอดแม่สอดนั่นแหละแม่สอดทุกวันเนี่ยจังหวัดตาก
ครับ
ไปถึงนครพันธ์ ก็ไปลงเรือแถวนั้นไปลงเรือที่มอตมะที่นครพันธ์ไอ้นี่คือแดนดินแดนที่รับ พุทธศาสนาเถรวาทแบบลังกา ขากลับผ่านเมืองเพชรบุรีราชบุรีอโยธยาศรีรามเทพสิงห์บุรีนครสวรรค์เข้าสุโขทัย พระธาตุเหล่านั้นที่เอ่ยชื่อมาทั้งหมดไม่ว่าที่แพร่ที่ลำพูนที่ตากที่เชียงทอง ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ห่างไกลถ้าเราไปเนี่ยมีพระธาตุแต่ไปเนี่ยมันมันอยู่นอกเมืองอยู่ไปไกลอยู่ในดงในป่าด้วยซ้ำไปอยู่อยู่อำเภอต่างอำเภอไม่ใช่อำเภอเมือง
ใช่
แต่ว่าในสมัยมหาเถรน่ะอยู่กลางเมือง อยู่ชุมชนเมืองขนาดใหญ่เมืองสำคัญ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องใหญ่มากไง เราจะพบว่าไอ้ดินแดนที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย เป็นดินแดนที่มีคนที่อยู่ในภาษาและวัฒนธรรมตระกูลไทยไต่ เป็นเครือญาติทางการเมืองเป็นเครือข่ายทางการค้าทั้งหมด ถ้าเราสำรวจดูเส้นทางที่พระมหาเถรเดินทางไปนมัสการปูชนียสถานนะ ถ้าเรามาดูแล้วอ้าว มันเป็นเขตการเมืองของกลุ่มที่พูดภาษาไทยไต่ทางนั้นนี่หว่า ทั้งหมดเนี่ยถ้ามาสรุปมันคือดินแดนการเมือง ในยุคที่พระมหาเถรศรีศรัทธาไปนะครับ เราจะพบจากเรื่องราวของตัวอักษร ดินแดนที่ไปทั้งหมดโดยเฉพาะดินแดนที่อยู่ในกลุ่มลุ่มน้ำมูล เป็นดินแดนที่พบจารึกอักษรฝักขาม หรืออักษรไทยน้อย ต้นตอของอักษรฝักขามหรืออักษรไทยน้อย ต้นตอมาจากจารึกหลักสองวัดศรีชุม ตัวอักษรแบบเดียวกัน สระวรรณยุกต์แบบเดียวกัน
อืม
ที่ว่าแบบเดียวกันคือไม่ทำตามไม่เหมือนจารึกพ่อขุนรามคำแหง จารึกพ่อขุนรามต้องยกต่างหากต้องนับจารึก มหาเถรเนี่ยเป็นตัวตั้ง
ครับ
จะนับหลักหนึ่งหลักสองตามใจไม่ต้องนับหลักหนึ่งก็ได้
อืม
นับว่าเป็นจารึกตัวตั้ง เป็นสารตั้งต้นหรือเป็นจารึกตั้งต้นเป็นอักษรตั้งต้น แล้วจะกระจายออกไป ที่อื่นๆที่เราเรียกอักษรฝักขามหรืออักษรไทยน้อย
ครับ
ทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ย ไม่เหมือนกับที่ครูที่สอนภาษาจารึกเขาพูดกันนะครับไม่เหมือนนะครับ ไม่ต้องมาเชื่อผม แต่ให้ไปพิจารณากันเอง ตามหลักฐานตามสิ่งที่ครูบาอาจารย์เขาอธิบายกันเนี่ยเพราะเขานับจารึกพ่อขุนรามคำแหงเป็นหลักที่หนึ่งเป็นตัวตั้งต้นผมไม่นับนะครับ เพราะนั้นไม่ต้องมาทะเลาะกันนะครับ ภาษาไทยไตต่อไปข้างหน้า ก็คือที่เราเรียกกันว่าภาษาลาวหรือภาษาไทย ภาษาเหล่านี้จะกระจายไปหมดตลอดโขงชีมูลตลอดลำแม่น้ำโขงตลอดแม่น้ำชีแม่น้ำมูล ซึ่งทั้งหมดสังกัดชาวสยามใช้วัฒนธรรมภาษาและวัฒนธรรมไทยไตนะครับ
ครับ
เราจะพบว่าพระธาตุพนม ก็เป็นเถรวาท แบบลังกานะครับ ตำนานอุรังคธาตุเจ้าเมืองสาเกตเนี่ยเป็นญาติกับเจ้าเมืองอโยธยาเจ้าเมืองสาเกตคือเมืองร้อยเอ็ดเท่าที่เข้าใจกันนะครับ และก็เคยลงมาอยู่อโยธยาด้วยด้วยกันนะครับ เรื่องราวเหล่านี้ มันสะท้อนเอามาจากเรื่องราวของพระมหาเถรนะครับ ใครจะว่าอย่างอย่างอื่นก็ได้ไม่มีปัญหาแต่ขอให้รับรู้กันว่า รูปอักษรของมหาเถรศรีศรัทธาคือจารึกหลักสองเนี่ยมันเป็นกลุ่มเดียวกันกับจารึกหลักที่สาม ของพญาลิไทยและจารึกหลักที่สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไปเรื่อยๆของสุโขทัยทั้งหมด ซึ่งไม่เหมือนกับจารึกพ่อขุนรามคำแหงเลยสักหลักเดียว
ครับ
อักขรวิธี สระวรรณยุกต์และพยัญชนะอยู่คนละบรรทัดอัสระวรรณยุกต์อยู่คนละบรรทัดกับพยัญชนะนะครับ ซึ่งตรงกับจารึกอักษรไทยต่างๆที่พบหลักอื่นๆในสุโขทัยแต่ไม่เหมือนกับจารึกพ่อขุนรามคำแหงนะครับ ถามว่า อโยธยามีตัวอักษรตั้งแต่เมื่อไหร่ รูปอักษรและอักขรวิธีได้จากอโยธยารูปอักษรไทยและอักขรวิธีอโยธยา มีแล้วตั้งแต่พศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดคือกฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จหนึ่งร้อยสิบหกปีก่อนจารึกวัดศรีชุม โดยประมาณนะครับ กฎหมายลักษณะเบ็ดเสร็จพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด จริงๆแล้วไม่พบหรอกว่าใช้อักษรอะไร เพราะว่าไม่มันที่พบทั้งหมดอยู่ในหอสมุดแห่งชาติเป็นเรื่องที่คัดลอกต่อๆกันมาตัว origin จริงๆไม่ได้พบ แต่ว่าโน้มเอียงว่าเป็นอักษรไทยบนสมุดข่อยเขียนแบบตวัดหาง เข้าใจนะครับตวัดหางอ่ะตวัดพืชพืชอ่ะเขียนบนสมุดข่อย สมุดข่อยเขียนตรงๆไม่ได้มันติดมันสะดุด ต้องเขียนตวัดหางเพราะนั้นตัวจะผอมตวัดไป ตัวอักษรไทยอักขรวิธีจากอโยธยาไม่เคยพบหลักฐานจริงๆที่อโยธยา แต่พบตัวเทียบ คือจารึกพระธาตุร้าง บ้านแร่อำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร ลงอักขระลงศักราชไว้ว่าพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสามปีที่สร้างกรุงศรีอยุธยา ผมไม่ได้พบเอง คนที่บอกผมคืออาจารย์รุ่งโรจน์พิรมอนุกูล มหาวิทยาลัยรามคำแหงบอกว่า จารึกหลักเนี้ยเป็นอักษรไทยน้อย แล้วเขาก็ส่งรูปถ่ายมาให้ผม ต้นแบบ มันก็ไปจากอโยธยาตัวอโยธยานั่นแหละก็คือตัวจารึกวัดศรีชุมนั่นแหละ ประเด็นมันอยู่ที่ นักวิชาการด้านนี้จะรับหรือไม่รับก็อีกเรื่องหนึ่งไม่ได้มีปัญหารับก็รับไม่รับก็ไม่รับก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ
ครับ
แต่ว่าใครอยากรู้ก็ดูกันเอง แล้วก็คิดกันเองก็แล้วกัน อักษรอโยธยามาจากไหน มาจากอักษรเขมรครับที่ถูกทำให้ง่ายเขียนตวัดหางบนสมุดข่อยเริ่มแรกเขียนอักษรเขมรเขียนเป็นภาษาไทยใช้อักษรเขมรนะแล้วเรียกว่าขอมไทย ต่อมาใช้อักษรไทยดัดแปลงมาจากอักษรเขมรเลขไทยก็มาจากเลขเขมรนะเลขหนึ่งถึงเลขเก้าเลขศูนย์มาจากอินเดีย เพราะฉะนั้นอักษรอโยธยา มันแผ่ขึ้นไปทั่วทุกสารทิศด้วยความจำเป็นสองอย่าง หนึ่งทางการค้าในการสั่งสินค้า สองทางศาสนาการเมืองต้องการเผยแผ่พุทธเถรวาทแบบลังกา สุโขทัยแปลงอักษรจากอโยธยา จากตวัดหางบนสมุดข่อยเป็นตัวเหลี่ยมมุมมนสลักหินพบเรื่องเล่าในพงศาวดารเหนือมีชุมนุมนักปราชญ์เป็นนักบวชนานาชาติทำอักษรพระร่วงที่สุโขทัย ในนั้นมีชื่อว่าพระมหาเถรไหลลายคือพราหมณ์เป็นเชื้อมาแต่พระรามเทพพระรามเทพก็คืออโยธยา ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในพงศาวดารเหนือแต่ต้องบอกก่อนนะครับว่านักโบราณคดีเขาไม่เชื่อพงศาวดารเหนือไม่เป็นไรผมเชื่อ ไม่ได้หมายความว่าเชื่อทุกตัวอักษรผมเชื่อเขามูลที่พงศาวดารเหนือบอก ว่าการสร้างตัวอักษรของสุโขทัยนั้น เชิญมหาเถรไหลลายคือพราหมณ์เป็นเชื้อมาแต่พระรามเทพซึ่ง ในความหมายในยะอันนี้เข้าใจกันว่าคนเขาเข้าใจกันทั่วไปนะว่าคือพระ มหาเถรศรีศรัทธา เพราะฉะนั้นคนที่มีบทบาทสำคัญในการทำอักษรแบบสุโขทัยคืออักษรที่สลักบนหินนะครับคือพระมหาเถรศรีศรัทธา แล้วก็ เจ้าของเนื้อความในจารึกอักษรก็คือพระมหาเถรศรีศรัทธา
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง